สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยครับกับเจ้าชายนะฮะวันนี้เป็นวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับ ที่พรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทยเดินมาพบ มาพูดมาคุย ถึงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อให้เป็นไป ในทางที่ได้เกิดประโยชน์ต่อประชาชน แต่สุดท้ายแล้ว คุณอนุทินชาญวีรกุลในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับ ก็เปิดเผยก็บอกว่า ตราบใดที่พรรคเพื่อไทยยังมีพรรคก้าวไกลอยู่ ก็ไม่สามารถที่จะร่วมงานกับพรรคก้าวไกลได้ แต่พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับพรรคเพื่อไทย นะครับ อันนี้นะฮะ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็จะไปขยายความกันเยอะเลยทีเดียวแต่ละคนนะจะขยายความเยอะทีเดียว วันนี้เจ้าชายก็เลยอยากจะพูดว่า อย่าเห็นแก่ตัว อย่าเห็นแก่ตัวฟังดีๆก่อนนะ คำว่าอย่าเห็นแก่ตัว และหลายคนที่กำลังบอกว่าพรรคเพื่อไทยกำลังเห็นแก่ตัว กระโดดข้ามไปจับขั้ว รัฐบาลเก่า นะฮะอย่างนั้นได้ด้วยเหรอนะครับ เอาอย่างนี้คำว่าอย่าเห็นแก่ตัวของผมเนี่ยนะเอาจะเป็นกลางแล้วกันนะครับเอาเป็นกลางแล้วกันนะฮะหลายๆคนที่เข้ามาใน Facebook ของผม Instagram ผม Twitter ของผมหรือแมง TikTok ของผมด้วย แล้วก็ LINE ของผมด้วยซ้ำนะครับ ต่างคนมาเชียร์ผมก็มีต่างคนก็มาต่อว่าผมก็มีไม่เป็นไรครับ แต่วันนี้เจ้าชายอยากจะให้ทุกคน คิดตามเจ้าชายนิดนึงคิดวิเคราะห์แยกแยะควยตัวใหญ่และเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย และคอมเมนต์มาที่นี่นะครับยินดีนะฮะบางคนเข้ามาใช้คำว่าตัวคอตัวเดียวนะครับ TikTok มันบล็อกไว้ผมเลยไม่เห็นผมไปแกะออกมาอ่านนะฮะ ก็อยากจะถามเหมือนกันว่าแม่คุณน่ะมันไม่มีตัวคอควายเหรอ พ่อคุณไม่มีคอควายใช่ไหมถึงมาถามหาอยากจะได้คอควายจากผมเข้าใจไหมครับนะฮะเอาทีนี้สำหรับคำว่าอย่าเห็นแก่ตัวคืออะไรไหมครับหนึ่ง พรรคร่วม8พรรค จัดตั้งแล้วไม่ได้ อย่าเห็นแก่ตัวแรกคือสวครับ มึงเห็นแก่ตัว มึงไม่ได้โหวต เมื่อก่อนมึงบอกว่ามึงจะโหวตให้กับพรรคที่ได้มาอันดับหนึ่งถ้าเสนอให้เป็นนายกรัฐมนตรีก็จะให้พรรคนั้น โหวตให้เลยแต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆมึงไม่โหวตไงสวนะ อย่าเห็นแก่ตัวที่สองคืออะไรไหมครับ อย่าเห็นแก่ตัวที่สองคือ พรรคก้าวไกล นะครับ พรรคก้าวไกลเนี่ยจัดตั้งไม่ได้ โยนมาให้พรรคเพื่อไทยจัดตั้ง แต่มาสร้างเงื่อนไขนี่คือเห็นแก่ตัวเข้าใจไหมครับ จริงๆแล้วพรรคเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเขาแข่งกันนะครับต้องเป็นคู่แข่งกันนะครับ เข้าใจไหมฮะแต่พรรคเพื่อไทยมีมารยาทพอที่ให้จัดไง แต่คุณเสือกจัดไม่ได้ฮะ แล้วคุณก็เห็นแก่ตัวแล้วก็ไปตั้งโหหิ้วโหหิ้วอยู่ข้างนอกครับโหน นะฮะด่าอยู่นู่นครับ ด่าตั้งแต่วันหาเสียงจนถึงวันนี้มึงยังด่าอยู่นะครับ เอาอย่างนี้ คำว่าอย่าเห็นแก่ตัวต่อไปคืออะไรไหมครับ มึงปล่อยมือวางให้เขาจัดตั้ง แต่มึงมาผูกมัดเขา ไปเป็นก้าวไกลก็ต้องไปด้วยกัน พ่อมึงตายเถอะ กูไม่ได้เลือกมึงไอ้ส้ม กูเลือกเพื่อไทย 11 ล้านเสียงเนี่ย ในเมื่อ 14 ล้านเสียงมึงจัดตั้งไม่ได้ พวกกู 11 ล้านเสียงไม่แคร์นะ อย่าไปแคร์ 14 ล้านเสียงของก้าวไกลครับ ถ้าบอกว่า 4 ปีเดี๋ยวเจอกัน เพื่อไทยจบ ขอโทษนะครับ มันอยู่ที่ผลงานครับ วันนี้ถ้าเพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้านตามเด็กเมื่อวานซืนนะครับ ถ้าเพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้านกับเด็กเมื่อวานซืน สมัยหน้าเพื่อไทยจบเห่ครับ เพราะไอ้เด็กด้อมพวกนี้นะฮะมันใช้ IO แล้วมันรวมกลุ่มกันตีรวนมา มีทั้งพันธมิตร กปปส. เหลืองจัดครับ อยู่ในนี้ทั้งนั้นแหละครับ ผมกำลังจะจับตาดูว่าก้าวไกลจะมีงูเห่ากี่ตัวกันแน่ คอยดูนะครับ ไม่นานด้วยนะฮะ มึงบอกว่าให้เพื่อไทยไปจับมือเป็นฝ่ายค้านด้วยกัน ไอ้พวกนักการเมืองห่วยๆแตกๆข้างหลายเนี่ย มึงมาต่อว่าพรรคเพื่อไทย เชียร์ก้าวไกล มึงไปแหกตาดูพรรคมึงด้วย มึงมีพรรคมึงไม่เชียร์พรรคมึง ไม่เชียร์พรรคมึง แต่มึงมาเย้ยวๆๆ มาเชียร์พรรคก้าวไกลออกหน้าออกตา ควย แล้วมาด่าเพื่อไทยโป้งโป้งโป้ง พรรคมึงอะ ไอ้กระจอก นี่เหรอศักดิ์ศรีของมึงอะ แหม ถ้าอยากจะให้เพื่อไทยเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้านด้วย เพื่อไทยเขาไปหลงเกมครับ ตามเกมเด็กเลยฮะ สมัยหน้าเพื่อไทยไม่ได้เกิด วันนี้จับใครได้จับเลยครับ สร้างผลงานฮะ เพื่อให้ปากท้องดีๆ ถีบหัวมันโดนได้ถีบไปเลย มันเห็นแก่ตัวไงนะครับ มันเห็นแก่ตัวไง มึงจัดไม่ได้แล้วมึงมาโวยวายไงครับ หรือมึงจะปล่อยให้รอไป 10 เดือนเหมือนไอ้กัณวีร์ สืบแสงพูด บอก 10 เดือนค่อยจัดตั้ง มึงไม่เห็นหัวประชาชนไง ก็พวกมึงมีแดกไง ประชาชนไม่มีแดกไงควาย ปากท้องมันอดอยาก มึงพูดอย่างนี้ได้ไง นี่เหรอมึงมาทำเพื่อประชาชน มึงทำเพื่อตัวมึงอะ พรรคมึง มึงก็ได้แค่มึงคนเดียว ไอ้กัณวีร์ มึงอะห่วย มึงรู้เปล่า ถ้ามึงรักประชาชนมึงจะไม่พูดแบบนี้ มึงเกาะกระแสก้าวไกล เพื่อที่จะได้เติบโตพรรคมึง ทุย มึงเห็นแก่ตัว รออีก 10 เดือน มึงรอได้เหรอ ประเทศแม่งล่มจมชิบหายเลย อย่างนี้เหรอ เห็นแก่ประเทศ ตั้งพรรคมาเพื่ออะไร เป้าประสงค์มึงไม่ได้ใช่เพื่อประชาชน เป้าประสงค์มึงไม่ได้ใช่เพื่อที่จะมาแก้ปัญหาปากท้อง เข้าใจยัง ใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แหกตาดูฟัง เอาควยตัวใหญ่สวมหัวเข้าไป คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ออก อยากจะด่าด่ามาเลย ถ้าเห็นด้วยยกมือ กดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับ ทีนี้ความเห็นแก่ตัวก็คือ มึงตั้งไม่ได้แล้วมึงเสือกมาเกาะเขาให้ พอเขาจะถีบ บอกให้เขาถีบสิให้เขาพูดเลยเขาจะได้เสียคน กูยอมเสียหมาวะ เพื่อไทยยอมเสียหมาเลย ไปเป็นฝ่ายค้านกับไอเด็กเมื่อวานซืนน่ะสมัยหน้าตายหาเลยเพื่อไทย สมัยนี้มาเลยมาแก้ปากท้องดีกว่าแก้ปากท้องเสร็จแล้ว ตั้งสสร ตั้งสสรมาแก้รัฐธรรมนูญหรือจะเอาปี 40 กลับมาแก้ปรับปรุงใช้ก็ได้14 ล้านเสียงของคุณผมไม่ได้เลือกคุณน่ะ11 ล้านเสียงตอนนี้คุณโยนมาให้11 ล้านเสียงจัดตั้ง คุณต้องยอมรับ11 ล้านเสียงเขาจัดตั้งไม่ใช่คุณมาเป็นเปรต ก็ ใครที่บอกโพสต์ว่าชัตเตอร์เจอวิญญาณ ขี่หัวอยู่ ก็พวกมึงนั่นแหละเป็นวิญญาณเข้าใจไหมไอ้พวกส้มนี่แหละคือวิญญาณ ไอ้พวกชัตเตอร์ไงขี่หัวเพื่อไทยมาขี่มาเกาะ ไม่อยากให้เขาพูดเขาเกิดไง แต่คนที่เชียร์เพื่อไทยอย่างผมเนี่ยนะฮะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยอดอยากปากแห้งกันครับไม่มีเงินไปโรงเรียนด้วยไม่เหมือนพวกคุณที่มีตังค์ไงไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวอยากจะถามด้วยมันก็เอาตังค์ที่ไหนมากินมาใช้กัน อย่าบอกนะว่าเอามาสู้ควักเงินเองผมสู้มานานแล้ว สู้มานานด้วยตั้งแต่ไทยรักไทยมาแล้ว ผมไม่เคยได้ตังค์ใครด้วย วันนี้ค่าใช้จ่ายมันแตกต่างกันไป เสื้อที่ไปชุมนุมมาใหม่ๆทั้งนั้นใครเป็นคนออกทุน อย่าบอกว่าซื้อเอง คนที่ไปเป็นไงไม่ได้นั่งรถบัสไปเหมือนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เขาไปนั่งรถตู้ไป ออกข่าวอยากออกข่าวช่อง3นี่ผมรู้ว่าสรยุทธ์เขาไม่ได้เชียร์คุณขนาดนั้นหรอกสรยุทธ์เขาตั้งคอนเทนต์เขาสร้างคอนเทนต์ เขาสร้างกระแสเพื่อให้คนดูแค่นั้นเอง อย่าหลงกล วันนี้นะครับเพื่อไทยจับใครจับได้ไปเลย ตั้งตัวเป็นรัฐบาลเลยครับเอาผลงานวัดกันดีกว่า4 ปีข้างหน้าเพื่อไทยยังกลับมาถ้าเพื่อไทยหลงกลไปกับเด็กวันนี้นะเพื่อไทย ลงเหวชิบหายเลย นะครับ สรุป ภูมิใจไทยเขาไม่เอาก้าวไกลและทุกคนที่อยากจะมายกมือให้เขาไม่เอาก้าวไกล จบนะ จบนะ ใครเห็นแก่ตัวกันแน่ ใครเห็นแก่ตัวกันแน่ แหมไปจับมือกับพรรครัฐบาลเก่าก็จะเอาด้วยเหรออย่างนั้นเดี๋ยวมันสง่าแล้วสง่าแต่ไม่มีแดก คนส่วนใหญ่เขาไม่มีแดกอะทำไง ผมไม่ได้เห็นแก่ตัวผมผมพอจะมีแดกอยู่แต่คนอื่นนะเขามีแดกไหม ปากท้องไส้แห้งกันหมดแล้ว ฮะ ผมพูดเพื่อคนอื่นผมเห็นแต่ส่วนรวมครับถ้าคนเห็นแก่ประชาชนจริงเขาไม่ได้ มาอย่างนี้หรอก อย่าเอาความเท่เก๋ใส่ตัวเลยอ่ะพอแล้วพอแล้ว ถ้าใครเห็นด้วยกดไลค์กดแชร์ครับถ้าไม่เห็นด้วยก็มาด่าเลยครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่เข้ามาดูครับอย่าเห็นแก่ตัว